ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณได้รับข้อความว่า กระทันหันค่ะนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานหรือการกระทำวันนี้นะคะ อาจจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสติสมาธิ จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับพลัน เตรียมความพร้อมในการปรับแก้ไขด้วยเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์นะคะ ต้องควบคุมความใจร้อนค่ะ ตั้งสตินะคะ การเงินก็เช่นกันค่ะ บริหารจัดการดีๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ มีบางอย่างที่ต้องปรับแก้ไขในเรื่องของรายรับและรายจ่ายที่ไม่ค่อยลงตัว ควบคุมค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องตัดออกไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ความรักคนมีคู่ ระวังในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดหรือการแสดงออกนะคะ ที่มีความใจร้อนใจเย็นๆนะคะ พูดคุยกันและหาทางออกที่อะไรบางอย่างเพื่อปรับความเข้าใจนะคะ คนโสดมีใครบางคนแสดงออกได้อารมณ์กับคุณนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ แต่ก็ยังดูไม่ชัดเจนว่ามีความคิดรู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ ยังไม่ต้องรีบคิดตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ